สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนนะครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะนำคาถาที่ มีอานุภาพเกี่ยวกับเรื่องปลดหนี้ปลดสินทำให้มั่งมีสีสุข แล้วก็มีโภคทรัพย์นะครับที่พลิกชะตาชีวิตได้นะครับ มีอานุภาพที่จะทำให้คนที่สวดแล้วเนี่ยสามารถจะทำมาหากินค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยขายดิบขายดี มีเงินไหลนองทองไหลมานะครับด้วยอานุภาพแห่งบทสวดนี้นะครับ เราจะสวดวันละสามจบห้าจบเก้าจบหรือหนึ่งร้อยแปดจบก็ได้ มีหลายๆคนที่ ขยันสวดบทนี้แล้วทำให้มีโชคมีลาภแบบไม่น่าเชื่อนะครับพลิกชะตาชีวิตแบบไม่น่าเชื่อด้วยอานุภาพแห่งบทสวดนี้เมื่อเวลาเราสวดเสร็จแล้วให้เราแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราหรือให้กับเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราสม่ำเสมอนะครับด้วยอานุภาพแห่งบทสวดนี้เราเทพเทวดาทั้งหลายท่านจะบันดาลสิ่งที่เราปรารถนาให้เราสมหวังนะครับด้วยอานุภาพแห่งบทสวดซึ่งจะเป็นบทสวดอะไรเดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ สิทธังนะชาลีติปสิทธิลาภาปสันตจิตตาสัทธาโหนติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนาสัพเพทิสาสมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สิมลีจะมหาเถโล สัพพะลาโภนิรันตลัง ตะมะหังสังฆังศิลสานะมามิ